ในการหารือระหว่างนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและผู้แทนภาคเอกชนกับนายฮิชามบิลซาอัดอัลจาทีประธานองค์การอาหารและยาซาอุดิอาระเบียหรือ SFDA นายจุรินทร์เปิดเผยค่ะว่าปัจจุบันสามารถส่งออกไก่ไทยไปยังซาอุดิอาระเบียได้ สิบเอ็ด โรงงานแต่ยังติดขัดการส่งออกชิ้นส่วนไก่อย่างไรก็ตามจากการหารือครั้งนี้องค์การอาหารและยาซาอุดิอาระเบียอนุญาตให้ส่งออกชิ้นส่วนไก่ได้แล้ว
บอกว่าอนุญาตให้ส่งออกมาได้ แต่ว่าโรงงานในประเทศไทยหรือผู้ส่งออกของไทยยังเข้าใจว่ายังส่งมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยกลับไปผมก็จะประสานงานให้กับโรงงานทั้งหมด สิบเอ็ด โรงได้เข้าใจว่าทางอย.ที่นี่อนุญาตขั้นตอนปฏิบัติติดขัดอะไรก็สามารถเจรจาพูดคุยกันได้โดยตรง เพราะฉะนั้น ภาพรวมที่เป็นรูปธรรมของความสำเร็จก็คือว่าอย.เขาอนุญาตให้ส่งชิ้นส่วนไก่ จาก สิบเอ็ด โรงงานได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องส่งเฉพาะไก่ทั้งตัว
ส่งออกได้แล้ว สิบเอ็ด โรงงานที่นี้ค่ะไทยยังยื่นรายชื่อโรงงานชำแหละเนื้อไก่เพิ่มอีก ยี่สิบแปด โรงงานให้เร่งรัดการตรวจโรงงานโดยซาอุดิอาระเบียแจ้งว่ายินดีจะดำเนินการให้นะคะและขณะนี้กำลังรอเอกสารทั้งหมดจากกรมปศุสัตว์ซึ่งก็จะเร่งให้กรมปศุสัตว์ส่งข้อมูลทั้งหมดโดยเร็วที่สุดสำหรับเนื้อสัตว์ชนิดอื่นเช่นเนื้อวัวทางซาอุดิอาระเบียยืนยันว่าก็ต้องการเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะเนื้อที่มีคุณภาพดีราคาถูกและมีความปลอดภัยซึ่งไทยพร้อมอำนวยความสะดวกทางการค้าและจะประสานงานกับกรมปศุสัตว์เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเจรจากันค่ะ